ท่านผู้ชมครับ ข้อคิดทิดบ้วนวันนี้ ในหนังสือคัมภีร์ชีวิตนิสิตนักศึกษาเล่มหนึ่งในหน้าที่ ยี่สิบสี่ ผมเขียนไว้ว่าสำนึก สำนึกสำคัญนัก สำนึกของความเป็นลูก สำนึกของความเป็นพ่อแม่ สำนึกของความเป็นครูอาจารย์ สำนึกของความเป็นมนุษย์ สำนึกจุดจุดจุด สำคัญนัก คำว่าสำนึกนี่ หลายคน แทบจะไม่ได้ให้ความสำคัญ สังคมทุกวันนี้ จึงวุ่นวาย เพราะ สังคมไร้สำนึก เป็นคนในชาติ ก็ไม่มีสำนึกของความ เป็นผู้รักชาติรักแผ่นดิน จะทำการใดก็ไม่คำนึงถึงชาติไม่คำนึงถึงแผ่นดินโดยไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากระทำเนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือนต่อชาติบ้านเมือง ยิ่งโลกในยุคสื่อสารพูดอะไรออกไปนั้นทั่วโลกเขาได้ยินหมด สถาบันที่สำคัญที่สุดคือสถาบันครอบครัวที่ผมบอกว่าคือเสาเข็มของแผ่นดิน ถ้าคนเป็นพ่อแม่ ให้กำเนิดลูก แต่ไม่มีสำนึกของความเป็นพ่อแม่ เด็กคนนั้นก็จะกลายเป็นเด็กผู้น่าสงสาร นะขาดการเลี้ยงดูขาดการอบรมสั่งสอนก็จะกลายเป็นประเทศไทยที่อ่อนแอเป็นประเทศไทยที่มีปัญหา เพราะฉะนั้นสำนึกของความเป็นพ่อแม่จึงสำคัญที่เราจะต้องให้กำเนิดประเทศไทยที่แข็งแรง สำนึกของความเป็นลูก วันนี้ ไม่แน่ใจว่าสังคมไทยดูหนังดูละครเยอะไปหรือเปล่า คนเป็นลูก พูดกับพ่อแม่ ด้วยถ้อยคำยังไง น้ำเสียงแบบไหน และถ้าเราเป็นลูกเราควรใช้ถ้อยคำอย่างไร และน้ำเสียง ที่แสดงถึงความ คารวะ ให้เกียรติผู้เป็นพ่อเป็นแม่ สำนึกของความรับผิดชอบในหน้าที่การงานต่างๆเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้พวกเราช่วยกันปลุกจิตวิญญาณปลุกสำนึกของผู้คนให้รู้จักสถานะแห่งตนและจะปฏิบัติต่อสิ่งต่างๆและผู้อื่นอย่างไร สำนึก จึงสำคัญนัก